สวัสดียามเย็นค่ะ ทุกคนคะพาทุกคนมาดูต้น โมกค่ะ ออกดอกเยอะค่ะช่วงเนี้ย ตัดแต่งกิ่งใบแล้วมันงอกขึ้นมาได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน1 เดือนนะคะเนี่ยทุกคน แต่ว่าดอกที่ออกมาเนี่ยหอมเชียวค่ะทุกคน ตอน ก่อนหน้านี้ป้าจุ๊บรดน้ำต้นไม้เนาะผึ้งอะมาตอมเยอะเยอะค่ะทุกคนมาดูดน้ำหวานมากินน้ำหวานนะเนาะ หลายหลายตัวเลยเป็น10-20ตัวแหละ ในแต่ละต้นนะแต่พอรดน้ำต้นไม้เสร็จอะหายไปหมดเลยค่ะเหลืออยู่ ไม่กี่ตัว ผึ้งนะคะทุกคน เนี่ย รดน้ำต้นไม้เสร็จไปประมาณสัก20 นาทีแล้วค่ะทุกคน พอรดน้ำต้นไม้เสร็จป้าจุ๊บ วิ่งเข้าไปในห้องเอาคุณยายท่านขึ้นเตียงนอนพักนะคะทุกคนเพราะว่า คน สูงวัยเนาะท่าน ก็เข้า98แล้วนั่งนาน ก็เดี๋ยวกลัวเขาจะเมื่อย เพราะว่า คนวัยขนาดนี้ก็ไม่ได้นั่งหลังตรงแล้วแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ งอมากนะทุกคน พาเดินจับ walker ยังเดินได้อยู่ยังเดินไหวอยู่ แต่เดินเองเนี่ยไปไม่เป็นแล้วค่ะความจำไม่เหลือแล้ว ความทรงจำอะไรไม่มีแล้วล่ะทุกคน นานๆเขานึกขึ้นนึกอะไรได้เขาก็จะ พูดหรอกสักประโยคแต่ว่า สั้นๆทุกคนยาวๆนะพูดไม่ได้พูดเป็นประโยคยาวไม่ได้ค่ะ แต่ก็มีความสุขนะคะทุกคน เราได้ดูแล คนสูงวัยเป็นงานที่ป้าจุ๊บรักด้วยชอบที่จะทำ ดูแลเด็กดูแล คนแก่ดูแล คนไข้ติดเตียง คนที่แบบ เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะทุกคน มันชอบใครชอบมันเนาะป้าจุ๊บชอบแบบเนี้ย บางคนก็ ไม่ชอบงานแบบนี้แต่ตัวป้าจุ๊บชอบงานแบบนี้ค่ะ ชอบงานแบบนี้เราก็เลยอยู่ได้นานอยู่ตรงเนี้ยปีนี้เข้าปีที่8แล้วค่ะทุกคน อัปเดตให้ดูส่วนน้อย ยังไม่ได้ไปถ่ายแปลงผักเป็ดให้ดูเลยค่ะทุกคน คุณหมอว่าจะรื้อแต่ว่าท่านก็ยังไม่รื้อ ท่านบอกว่าเอาไว้อีกอาทิตย์หนึ่ง ถึงจะรื้อค่ะก็เลยก่อนจะรื้อจะขอไปทำคลิป ก็แปลงผักเป็ดก่อนค่ะทุกคน อันเนี้ย เวลาเขาออกดอกก็สวยเหมือนกันนะทุกคนเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าดอกอะไร คุณหมอท่านจัด แต่งของท่านเป็นยังไงล่ะ ประมาณว่าเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจเนาะ กลับจากการทำงานเครียดๆกลับมาท่านก็มา ทำงานในสวนนี่แหละเล็กๆน้อยๆเติมปุ๋ยแต่งตรงนู้นจัดตรงนี้ย้ายตรงนั้นไปตรงนู้น ประมาณนั้นค่ะทุกคน อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ค่ะกระถางเนี้ย ซื้อมาใหม่เมื่อวันเสาร์ ขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้ป้าจุ๊บไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็ ทำไปรอระยะเวลาหน่อยนึงทำ รอสักพักอะไรรอจังหวะก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยว หลายๆอย่าง <laughs> ป้าจุ๊บรอเวลาลงคลิปรอเวลาเฉยๆค่ะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้เข้ามาดูสวน ดอกไม้สวนหย่อมเล็กๆของ ป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์นะคะขอบพระคุณทุกคนที่คอย support ให้อยู่ตลอดค่ะ คิดอะไรก็ขอให้ทุกคนได้ดังใจที่ตั้งใจไว้นะคะสมปรารถนาทุกอย่างขอบพระคุณค่ะ